เวลา 15:55 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Exhibition Center ฮ6-7 เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ทรงเป็นประธานงาน Silk Festival 2023 สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสมาคมแม่บ้านมหาดไทย จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Silk Success Sustainability เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 3 รอบ 8 มกราคม 2566 และเพื่อสร้างการรับรู้ถึงผลสำเร็จของการขับเคลื่อนโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามแนวพระดำริที่ทรงส่งเสริม และพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทยทำให้เกิดการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการผ้าไทย ตลอดจนเป็นการอนุรักษ์ผ้าไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดิน โอกาสนี้พระราชทานเหรียญรางวัลได้แก่เหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญนาคแก่คณะทำงานกระทรวงมหาดไทยและกรมการพัฒนาชุมชนที่สนองงานผ่านโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกปี 2563 ถึง 2566 พระราชทานเหรียญทองและเหรียญเงินแก่ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดผู้เป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกพระราชทานเหรียญรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายดอกรักราชกัญญาและงานหัตถกรรมระดับประเทศแบ่งเป็นรางวัลพิเศษ Best of the Best ได้รับพระราชทานเหรียญทองพร้อมสร้อยคอทองคำ1รางวัลได้แก่กระบุงจักสานย่านลิเภาส่งฟักทองเลี่ยมขอบทองแดงชุบนาคจากสถาบันสิริกิติ์รวมทั้งเหรียญทองรางวัลเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญนาคและประเภทผ้าและรวมถึงประเภทงานหัตถกรรมรวม 28 รางวัลและประกาศนียบัตรแก่รางวัลชมเชย 28 รางวัล การประกวดผ้าลายพระราชทานมีกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายช่างทอผ้าทั่วประเทศและงานหัตถกรรมส่งผ้าเข้าประกวดมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 4 สิงหาคม 2566 เป็นผ้า 14 ประเภท 6,290 ผืนและงานหัตถกรรม 796 ชิ้น นอกจากนี้ได้พระราชทานเหรียญรางวัลและประกาศนียบัตรแก่นักออกแบบตัดเย็บชุดผ้าไทยใส่ให้สนุกพระราชทานประกาศนียบัตรรางวัลต้นแบบรางวัลต้นกล้านารีรัตน์แก่ยังโอท็อปและรางวัล Top 5 ผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมตามโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์พรีเมียมสู่สากลประเภทผ้าเครื่องแต่งกายและของใช้ของตกแต่งของที่ระลึก จากนั้นทอดพระเนตรเทศกาล Silk Festival 2023 ซึ่งจัดแสดงพระกรณียกิจ สมุดภาพเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 3 รอบ ในการนี้ได้พระราชทานเครื่องหมายรับรองสินค้าแฟชั่น และหัตถกรรมพระราชทาน Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืน ซึ่งทรงออกแบบเป็นภาพตัวอักษร S แก่ผู้ประสานงานสหประชาชาติประจำประเทศไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และปลัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อนำไปมอบแก่ช่างทอผ้า ช่างหัตถกรรม ผู้ผลิต และผู้ประกอบการ ที่สร้างสรรค์ผืนผ้าและหัตถกรรม ด้วยขั้นตอนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปลอดภัยต่อผู้สร้างสรรค์ และผู้สวมใส่ตามแนวพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก โดยมีพระประสงค์ให้ช่างทอผ้าพึ่งพาตนเองได้ ตั้งแต่ต้นน้ำคือการปลูกฝ้าย ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม จนถึงปลายน้ำคือการพัฒนาการออกแบบตัดเย็บ และการจำหน่าย ตลอดจนสร้างอัตลักษณ์และบรรจุภัณฑ์ แล้วทอดพระเนตรเทศกาลโครงการ ผ้าไทยใส่ให้สนุกตามแนวพระดำริ ในการฟื้นฟูภูมิปัญญาหัตถศิลป์และการทอผ้าพื้นถิ่นของไทย ในการเสด็จไปทรงเยี่ยมช่างทอผ้า และผู้ประกอบการทั่วประเทศ ได้พระราชทานคำแนะนำและพระวินิจฉัยต่างๆ อาทิ โครงการบาติกโมเดลสู่ตลาดสากล ที่ส่งเสริมสนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และระดมความคิด ไปสู่การพัฒนาผืนผ้า และผลิตภัณฑ์ให้มีความร่วมสมัย เกิดการพัฒนารูปแบบ และยกระดับศักยภาพผลิตภัณฑ์ผ้าบาติก ให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น โครงการนาวาโมเดล ที่ฟื้นฟูภูมิปัญญาลายผ้า และความเป็นมาของโครงการศิลปาชีพ เพื่อให้ช่างทอผ้าและชุมชน สามารถพึ่งพาตนเอง ในการสร้างสรรค์ผืนผ้าอย่างยั่งยืน รวมทั้งรวบรวมลายผ้าโบราณ ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งแต่ละลวดลายมีความเป็นเอกลักษณ์ทางด้านวิถีชีวิตและวัฒนธรรม ตลอดจนบูรณาการองค์ความรู้ ระหว่างช่างทอผ้าในชุมชน ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทย และนักออกแบบทำให้เกิดผืนผ้าและผลิตภัณฑ์ที่มีความร่วมสมัย มีมาตรฐานเทียบเท่าระดับสากล โครงการพรีเมียมโอท็อปที่สนับสนุนให้ผู้ประกอบการ พัฒนาอัตลักษณ์ประจำท้องถิ่นให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงแบบภูมิปัญญาผ้าไทย โดยผลงาน 13 แบรนด์ไทยอาทิ สิริวัณณวรี อาสวา อิชู เทียเตอร์ ธีรพันธ์ และผู้ชนะการประกวดออกแบบตัดเย็บ ชุดผ้าไทยใส่ให้สนุก โดยแต่ละแบรนด์ได้นำผ้าไทยที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นของแต่ละชุมชน เช่นผ้าไหมแพรวา ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมยกดอก ผ้าปักชาวเขา ผ้าไหมหางกระรอก ผ้าบาติก ผ้าฝ้ายย้อมคราม ผ้าขาวม้า และผ้าหางกระรอก มาตัดเย็บเป็นผลงานที่สะท้อนแนวคิด ผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อแสดงถึงศักยภาพของการพัฒนาลายผ้าทอ ให้เข้ากับยุคสมัย แต่ยังคงอัตลักษณ์ของความเป็นไทยไว้ได้อย่างสมบูรณ์นำไปสู่ซอฟต์พาวเวอร์ด้านผ้าไทยอย่างแท้จริง ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการ และเลือกซื้อผ้าไทย สินค้าและผลิตภัณฑ์จากผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชนได้ ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคมนี้